ผู้จัดการเฉลยแล้ว ใบเตย ท้องจริงไหม หลังโพสต์น่าสงสัย นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาร์สยามที่เพิ่งจะคลอดลูกสาวน้องเวทมนต์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม คุณแม่ใบเตยก็ทำเอาชาวเน็ตตกใจแถมสงสัย หลังเธอโพสต์ในทำนองว่ากำลังจะมีลูกคนที่สองหรือเปล่า จนชาวเน็ตแห่เข้ามาถามว่าเจ้าตัวกำลังจะมีข่าวดี ตั้งท้องลูกคนที่สองจริงไหมโดยใบเตยได้โพสต์ภาพคู่กับสามีดีเจแมนที่ออกแนวสวีทหวานจนน่าอิจฉา กับแคปชั่นชวนตกใจว่ายินดีด้วยค่ะ เมียคุณท้องอีกคนละค่ะ งานนี้ทำเอาคนในวงการแฟนคลับแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าจริงหรือหลอก แต่ถ้าจริงก็ขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งล่าสุดได้ติดต่อถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของแม่ใบ ซึ่งทางผู้จัดการก็ตอบกลับมาแบบขำๆว่าเมื่อคืนใบเตยไปดินเนอร์แล้วใส่ชุดไม่ได้ เลยแซวตัวเองว่าท้อง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ